เปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก่อนใครค่ะสำหรับพรรคภูมิใจไทยนะคะโดยคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยประกาศกลางทำเนียบรัฐบาลค่ะว่าตอนนี้มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครบทั้ง3คนแล้วค่ะ โดยในช่วงแรกนะคะคุณอนุทินเนี่ยก็บอกว่ากำลังจีบคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอยู่นะคะเพื่อให้มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่2ของพรรคค่ะ ซึ่งก็มีการมองกันว่าคุณเอกนิตินั้นจะเป็นหมากการเมืองใหม่ของพรรคภูมิใจไทยค่ะเพราะว่าเป็นหนึ่งใน Technocrat สายเศรษฐกิจของไทยนะคะที่ได้รับการยอมรับ ผ่านงานใหญ่มาแทบทุกกรมค่ะในกระทรวงการคลังนะคะไม่ว่าจะเป็นกรมสรรพากรธนารักษ์และก็ศุลกากรค่ะก่อนที่จะเข้ามานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโควต้าคนนอกของพรรคภูมิใจไทยนะคะ ซึ่งการที่ดึงคนแบบนี้นะคะระดับ A-list นะคะเข้ามาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเนี่ยก็จะช่วยรีแบรนด์ภาพลักษณ์ของพรรคภูมิใจไทยด้านเศรษฐกิจแบบเต็มตัวไปด้วย นอกจากจะเสริมทีมเศรษฐกิจให้แข็งแรงแล้วนะคะเดิมทีเนี่ยคะแนนเศรษฐกิจของพรรคภูมิใจไทยไม่ใช่จุดขายหลักค่ะแต่ดร.เอกนิติเนี่ยก็คือคนที่พูดกับภาคธุรกิจเข้าใจและก็ออกแบบนโยบายได้จริงนะคะและก็สามารถที่จะขยายฐานจากต่างจังหวัดมาสู่คนเมืองได้ค่ะก็เชื่อกันว่านะคะจะช่วยเรียกฐานจากเมืองหลวงได้นะคะทำให้พรรคเนี่ยดูทันสมัยแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นค่ะเพราะว่าการมีทั้งนักการเมืองอาชีพอย่างคุณอนุทินนะคะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณเอกนิติเนี่ยก็ทำให้ภาพลักษณ์พรรคมีมิติและดูพร้อมสำหรับการบริหารประเทศมากขึ้นค่ะแล้วตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของคุณอนุทินล่ะคะจะหายไปไหนไหมอันนี้ก็เป็นคำถามนะคะแล้วก็เป็นคำตอบในเวลาเดียวกันค่ะก็คือว่าไม่หายนะคะเพราะว่าคุณอนุทินเนี่ยยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตัวจริงของพรรคเหมือนเดิมค่ะการเพิ่มแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเข้ามา2คนนะคะก็ เพื่อที่จะให้เกิดทางเลือกแล้วก็เรียกเรตติ้งนะคะถ้าการเมืองหลังเลือกตั้งเนี่ยอาจจะมีความซับซ้อนนะคะหรือว่าเกิดดีลทางการเมืองที่ทำให้คุณอนุทินไม่สามารถรวบรวมเสียงได้มากพอ พรรคก็จะมีคนที่สังคมยอมรับในวงกว้างรออยู่ในทันทีนะคะแล้วก็แสดงให้เห็นค่ะว่าพรรคเนี่ยโตขึ้นนะคะแล้วก็จะไม่ควรอยู่กับคนคนเดียวนาน การประกาศนะคะครบ3ชื่อเลยนะคะสำหรับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยวันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนค่ะว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตค่ะน่าจะมาเป็นเบอร์1นะคะเบอร์2ก็น่าจะเป็นคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศค่ะแล้วก็เบอร์3นะคะคุณศุภจีสุธรรมพันธ์ค่ะ นักบริหารหญิงมืออาชีพนะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อยู่ทีนี้ที่น่าสนใจค่ะคุณอนุทินบอกตรงๆนะคะว่าคุณศุภจีนั้นไม่ได้ทาบทามค่ะแต่บังคับให้มาเป็นแคนดิเดตค่ะเพราะว่าต้องการให้รายชื่อครบและก็สะท้อนว่าพรรคใหญ่ขึ้นไม่ใช่พรรคเล็กเหมือนแต่ก่อนนะคะ แต่สัญญาณนะคะที่หลายฝ่ายก็เฝ้าจับตาค่ะในเรื่องของ Big Name นะคะที่จะพาเหรดกันเข้าไปสู่พรรคภูมิใจไทยนะคะที่กำลังรอฟังสัญญาณอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณท็อปวราวุธศิลปอาชาหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะคะอาจจะย้ายมาร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยด้วยก็จะทำให้พรรคเนี่ยมีฐานกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะแม้พรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยจะมีข่าวว่าจะยังเดินหน้าต่อก็ตามนะคะซึ่งก็จะต้องดูค่ะว่าถ้าคุณท็อปเนี่ยนะคะเข้ามาพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็จะทำให้ภาพลักษณ์ของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยแข็งแรงแบบก้าวกระโดดทีเดียวค่ะไม่นับรวมนะคะบ้านใหญ่ชลบุรีค่ะคุณสนธยาคุณปลื้มที่คุณอนุทินเนี่ยบอกว่าให้รอดูการประชุมใหญ่ของพรรคในวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้ค่ะ